สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ วันเสาร์นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอต้นบัลลังก์ทับทิมนะคะ ต้นไม้ตระกูลอโกนิมานะคะ เอ่อ บัลลังก์ทับทิมนี่ก็ เอ่อ พันธุ์เขาจะหายากหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยแตกหน่อให้นะคะ ก็ราคาก็จะสูงนะคะ ต้นเขาจะสวยนะคะ สวยใบสวย จะออก ก้านจะออกสีชมพูนะคะ ลายเส้น กระดูกจะออกสีชมพูนะคะ นี่เพื่อนๆ ถ้าเลี้ยงอโกนิมาแล้ว ถ้ามันมีดอกมาอย่างนี้ ต้องเด็ดออกนะคะ เด็ดออก ถ้าใครผสม ผสมพันธุ์ไม่เป็นก็เด็ดออกนะคะ ถ้าไม่ ไม่เอาไว้ผสมพันธุ์ เอ่อ ถ้าเอาดอกไว้เขาจะโทรมนะคะ การเด็ดดอกก็หมุนซ้ายหมุนขวานะ หมุนซ้ายหมุนขวาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะดึงปึ๊ดเลยนะคะ อันนี้ดึงมือเดียวไม่ได้เนาะ ต้องดึงสองมือนะคะ อีก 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 อีกมือนึงถือกล้องนะ ดึง ดึงไม่ได้นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ แล้วก็ดึงปึ๊ดเลยนะคะ อย่าเอาดอกเก็บไว้นะคะ เพื่อนๆ ต้นเขาจะโทรม อันนี้ก็แตกหน่อมาแล้วนะคะเนี่ย เอ่อ จะแยกได้แล้วเนาะ ให้หน่อเขาแข็งแรงกว่านี้สักหน่อยก็ ก็แยกได้แล้วนะคะ พันธุ์นี้ก็ราคาแพงนะคะ ต้นบัลลังก์ทับทิมเขาก็จะไม่ค่อยแตกหน่อนะ ไม่ค่อยแตกหน่อ สีเขาจะสวยนะคะ สวยมากนะคะ ก็เป็นพันธุ์อโกนิมานะคะ ก็ชอบในที่แสงแดดลำไรเหมือนกันเนาะนะคะ ไม่ชอบอยู่ในแสงแดดจัด แล้วก็ในร่มก็ ก็ไม่ชอบนะคะ ชอบแสงแดดลำไร สแลมอยู่ในสแลมเนาะ ห้าสิบห้าสิบนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขา เขาจะโตช้าแล้วก็จะแตกหน่อช้านะคะ มันก็เลยราคามันก็เลยสูงหน่อยเนาะ ไม่ค่อยแตกหน่อไม่ค่อยอะไรนะคะ แต่ต้นนี้เป็นต้นแม่นะ แตกหน่อ แตกหน่อมาสามหน่อแล้วยังแยกไว้เอาไปอบอยู่นะคะ อันนี้ก็โผล่มาอีกหน่อนึงนะคะ นี่ก็สวย สวยไปอีกแบบนึงเนาะ อืม การรดน้ำก็เหมือนกันนะคะ เหมือนอโกลิมาทุก ทุก ทุกชนิดนะคะ พันธุ์นี้ก็จะไม่ค่อยมีตามท้องตลาดเนาะ หายากหน่อยนะคะ พันธุ์นี้ ราคาเขาก็สูงหน่อย ก็พอๆกับสุขสมใจปองนะคะ เพื่อนๆไม่ค่อยแตกหน่อ ไม่รู้สาเหตุอะไรเขาถึงไม่ค่อยแตกหน่อนะคะ บัลลังก์ทับทิมสวยนะคะเพื่อนๆ สวยมาก ส่วนการให้ปุ๋ยก็ ก็จะให้ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ปุ๋ยละลายช้านะ ปุ๋ยสามเดือนนะคะ สามเดือนให้ทีนึงนะคะ ผสมดินก็มีไม่มีอะไรนะ ก็มีมูลงัวนะคะ มูลงัว มูลงัว มูลไส้เดือนได้หมดนะคะเพื่อนๆ ก็เหมือนอโกลิมาพันธุ์ทั่วๆไป แต่เขาก็จะเติบโตช้าหน่อยเนาะพันธุ์นี้นะคะ เติบโตช้าไม่ค่อย ไม่ค่อยแตกหน่อเนาะ ไม่ค่อยแตกหน่อฮะ ให้ ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าบางคนก็ไม่รู้จักนะคะ พันธุ์นี้นะคะ ชื่อว่าพันธุ์อะไรนะคะ เนี่ย เขาจะสวยตรง ตรงกระดูกตรงก้านใบเป็นสีชมพูนะคะ ใบจะออกสี เขาเรียกสีอะไรอ่ะ สีผิดเขาอ่ะ จะออกสีขี้ม้าอ่อนๆเนาะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ขี้ม้าอ่อนๆ ผสมกับสีชมพูนะคะ สวยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาต้น อะไรมานำเสนอก็ขอให้เพื่อนๆ คอยช่วยติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา